เจ็บแล้วไม่จำครับเมื่อแชมป์คิกบ็อกซิ่งอีกคนหนึ่งครับเห็นเพื่อนโดนศอกก็เลยอยากจะท้ามวยไทยโดยให้มวยไทยใช้ศอกบ้างนะครับอยากจะลองว่าศอกของมวยไทยนี่มันดีจริงหรือเปล่าครับเป็นการเจอกันระหว่างเขาคนนี้ครับวัลลภ วีระศักดิ์เล็กในกางเกงน้ำเงินนะครับแชมป์ เอ็ม วัน มวยไทยปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ครับแล้วก็แชมป์ ดับเบิลยู พี เอ็ม เอฟ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ครับผมเจอกับเขาคนนี้ครับนี่ครับอาราชิฟูจิฮาระครับแชมป์คิกบ็อกซิ่งญี่ปุ่นนะครับโดยทั้งคู่เจอกันในวันที่ สิบหก เดือนตุลาคมครับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นั่นเองครับโอ้โหทางด้านของอาราชิฟูจิฮาระนี่ไม่ธรรมดาครับเป็นแชมป์คิกบ็อกซิ่งใน All Japan Kickboxing ครับแชมป์ J Network ครับแชมป์ World Professional Muay Thai Federation นะครับแล้วก็แชมป์ World Boxing Council มวยไทยแชมป์ลุมพินีด้วยเคยมาแข่งที่ลุมพินีด้วยนะครับแม้นะนี่แข่งในกติกาคิกบ็อกซิ่งครับแต่ว่าอนุญาตให้ทางเราใช้ศอกโดยที่ขอให้ตัวเองใช้ศอกเหมือนกันครับแหมจะเป็นยังไงครับผมจังหวะนี้มาครับยกที่หนึ่งครับแหมพูดซะเยอะนะฮะแหมมามวยมาถึงเปิดยกแรกก็ต่อยกันเลยครับขออภัยด้วยครับมาครับเตะซ้ายไปครับเผื่อมีคนฝากถามประวัตินะเดี๋ยวไม่บอกประวัติแล้วเดี๋ยวจะไม่รู้เรื่องนะครับไปครับจังหวะนี้ครับเดินเข้าหาครับหนึ่งสองครับทางด้านของอาราชิแหมวัลลภนี่กางเกงสีน้ำเงินครับถีบครับวัลลภออกขวาหน้าวัลลภเดินเข้าหาครับหมัดขวาครับยับขวาครับเข้ามาอือโดนหมัดครับแดกคล่อมไปหน่อยครับจังหวะนี้ เดินเข้าหาครับวัลลภครับยังไงครับหมัดหนึ่งสองครับวัลลภวัลลภสืบเท้าเข้ามาครับอาราชิออกเกมตั้งรับโดนถีบครับยิงหมัดซ้ายตรงครับวัลลภครับเดินเข้าหาจังหวะนี้ครับถีบขวาหน้าไปก่อนครับมาครับหมัดครับตุยท้องไปทีหนึ่งครับทางด้านของอาราชิโอ้ยศอกซ้ายครับรอยครับรอยศอกซ้ายครับรอยครับแหม double ศอกครับ double พางครับแหมของอาราชินี่โอ้มีศอกขวาเหมือนกันครับนี่ครับกติกาขอใช้ศอกได้ครับแล้วก็ตัวเองขอใช้ศอกได้ด้วยครับแล้วกรรมการเข้ามาแยกครับเอาวัลลภโดนไปก่อนวัลลภมีแผลแตกครับเอาแล้วครับแล้ววัลลภไม่สบอารมณ์ครับวัลลภวิบครับวิบวิบแปลว่าแหมโมโหไม่สบอารมณ์ครับวัลลภวิบครับวิบอ่าได้อยู่ครับแผลเล็กน้อยครับไม่มีปัญหาครับแหมที่หัวคิ้วขวาครับเหมือนเอาคืนให้เพื่อนร่วมชาติเลยครับทางของอาราชิครับเพราะว่าเพื่อนของอาราชิเพิ่งโดนไปเมื่อวิดีโอที่แล้วนะครับถ้าใครจำได้นะครับมาครับแหมครับเตะต่อขาไปผางนึงครับทางนั้นของวัลลภครับจังหวะนี้อาราชิยับคูก่อนครับยับคูครับทีมดักไว้ก่อนครับวัลลภครับอย่าเลาๆครับอย่าเลาๆแปลว่าอย่าประมาทครับไปครับวัลลภอืมมาครับแข้งซ้ายครับเตะจอขาวัลลภถีบขวาหน้าเดินขวาอาราชิอาราชิเตะครับพับนอกครับอาราชิเจาะย่างจังหวะนี้ครับแม่ครับเตะครับวืดไปครับแหมอาวัลลภต้องเช็ดที่หัวตาครับแหมเลือดมันไหลครับโอ้โห เอาละครับนี่ครับ แหมเขาขอใช้ศอกเหมือนกันนะฮะ และนี่ก็เป็นไฟที่ทำให้อาราชินี่สนใจจะมาฝึกมวยไทยหลังจากนี้นะครับ เพราะว่าอาราชินี่นอกจากต่อยคิกบ็อกซิ่งแล้วหลังจากนี้อาราชิไปต่อยมวยไทยด้วยนะครับ ก็ที่ผมบอกว่าเขาได้ไปได้ไปแชมป์ที่ที่กรุงเทพที่ลุมพินีด้วยนะอาราชินะคนนี้ครับ ไม่ธรรมดาครับอาราชิ มาครับมาดูครับ ซ้ายผางไปก่อนครับอาราชิครับ ถีบขวาหน้ามาครับทางด้านของวัลลภครับยิงซ้ายครับวัลลภโอ้ศอกซ้ายครับ โอ้โหลงไปครับ นอนหงายแลหวันตั้งคุ้มครับ โอ้โหดีดดิ้นกลิ้งไปกลิ้งมาครับโอ้เจอศอกเข้าทัดดอกไม้ครับพยายามจะลุกขึ้นลุกไม่ไหวครับเรียบร้อยตั้งคลุ่มครับ โอ้โห นี่ครับเป็นทางด้านของวัลลภครับแม้ชนะครับ ในยกที่สองครับ โอ้สะใจเลยครับ โอ้โห เกือบไปแล้วครับ สุดยอดครับอามาดูครับ ภาพช้าจังหวะนี้ครับ เข้ามาครับ ยิงหมัดซ้ายตรงมาก่อนครับแหมมึนไปก่อนหนึ่งดอกแล้วซ้ายผางเข้าทันดอกไม้ครับ โอ้โห ลงไปนอนหงายเลหวันครับ อือหือเรียบร้อยครับ และนี่คือวัลลภวีรศักดิ์เล็กครับ โอ้โห สุดจริง ๆ ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ